กุ้งตัวใหญ่นะเขาตัวใหญ่มาให้
ขับลำบาก
ถ่ายเลย โอ้ อืม อ๋อเดี๋ยวรอใส่เครื่องยิง พอ ก็จะกลับแล้วเลย เชฟป๊อปกระทะรั่ว
อืมหอม
ใช่หอมไงเนี่ยกำลังหั่นหอม
ไม่ใช่หอมคาโบนาร่า
อ๋อ
ทำไมหั่นไม่สวยเลยอ่ะ
ไม่สวยเน้นกินไม่เน้นสวย พอ
คลุกยัง
กำลังขลุกขลิกเลย อืม กำลังคลุกคลิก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  อืม โอ้กำลังน่ากิน แต่น้ำมันจะแห้งหมดแล้วนะ มันยังไงนะ
ทำไมถ่ายในโทรศัพท์สว่างจังแต่ภาพจริงไม่สว่างเลย
จะเอาน้ำอีกหน่อยไหมเนี่ยมันขลุกขลิกไปได้ไหม
พอแล้ว
นะ
นี่แหละ พอแล้วพอแล้ว
ไม่หอมหนูมันจะไม่สุกนะ
สุกแล้ว
หอมมันนะ
อืม
เอาพอก็พอ ตั้งใจมาก เป็นไงเค็มไปไหม
อืมอร่อย
หน่อย